ความกตัญญูถามว่าอะไรที่บุคคลควรกตัญญู คือระลึกรู้ถึงคุณ นะข้อนี้บัณฑิต แต่เก่าก่อนท่านผูกเป็นคำกลอนเอาใจว่าหนึ่งละถิ่นที่เคยอยู่ สองอู่ที่เคยนอน สามหมอนที่เคยหนุนสี่พระคุณที่เคยได้พึ่งพา ทั้งสี่ส่วนนี้เป็นสิ่งที่บุคคลพึงตระหนัก ให้ชัดว่า อันวิสัยของบัณฑิตชน เมื่อระลึกนึกถึงถิ่นที่เคยอยู่อู่เคยนอนหมอนเคยหนุนพระคุณที่เคยได้พึ่งพาแล้ว จะต้อง แสดงออกบอกถึงความกตัญญูกตเวที องค์ชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์สมเด็จพระทศพลได้ตรัสไว้ ว่าเมื่อเข้าไปอาศัยณร่มชายคาใดร่มไม้ชายคาใด ไม่ควรหักก้านรั่นกิ่งหรือทำลายสิ่งนั้นๆดังท่านประพันธ์เอาไว้ว่า กตัญญูรู้คุณท่านสำคัญนักนี้เป็นหลักคนดีมีครบถ้วน ตอบแทนท่านให้งามตามสมควรคนดีล้วนใจมั่นกตัญญู